โลก เรียกว่าเป็นจุดกำเนิดของสิ่งมีชีวิต และสิ่งที่เรียกว่าดาวโลกเนี่ยแหละ เป็นสิ่งที่ก่อเกิดสิ่งมีชีวิตมากมายทำให้คนเราเนี่ยได้สัมผัส ความรัก ความหลง และความโลภเกี่ยวไหมเนี่ย <laughs> สวัสดีครับเพื่อนๆ ขอต้อนรับนะครับเข้าสู่เกม Dino People นะครับ หรือเกมแนวสร้างๆนั่นเองนะครับ เราจะเป็นดั่งผู้สรรสร้างนะครับ ตอนนี้เนี่ยตัวเกมต้องบอกเลยนะครับว่าเราสามารถที่จะสร้างและทำอาการอัปเกรดนะครับนี่ไงอันนี้เป็นเหมืองนะครับ เหมือง ก็คือเราจะสร้างผู้คนนะครับเป็นไดโนเสาร์นะ นี่ เราสามารถอัญเชิญนะครับ คนแต่ละผู้ออกมาได้นะครับ แล้วก็อัปเกรดไปเรื่อยๆนะครับ นี่อัปเกรดไป แล้วแครอทมันคืออันไหนวะเนี่ย เฮ้ย ตูมเห็นไหม นี่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับ เราสามารถกดแท็บนะครับ เพื่อเพิ่มทรัพยากรนะครับ ที่เป็นเอาไว้สลับอัปเกรดนะครับ ได้อย่างรวดเร็วเลย นี่เป็นไงเห็นปะ นี่ตอนนี้ประชากรเราก็เริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับ อ๋อ ตอนนี้เรามีแครอทผลิตนะครับ อย่างล้นหลาม จึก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 ก็คือเราจะผลิตนะครับ มันจะมี2อย่างคือแบบแถบนิ้วนะครับ กับ แบบแครอทนะครับ ผลิต อันนี้จะเป็นผลิตหินนะ นี่มันจะมีบอกอยู่ครับว่าแครอทอยู่เท่าไหร่ เราต้องมาดูตรงนี้ครับ อันนี้มีอยู่ 700,000 เลยนะ โอ้โห แม่เจ้า โคตรเยอะเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวเลยว่า เราจะไม่มีแครอทกินนะครับ มีแครอทเยอะแน่นอน ไม่ต้องห่วงนะครับ ส่วนเวลานิ้วนะครับ มันจะขึ้นเองนะ มันจะขึ้นเอง บอกเลยว่ามันจะขึ้นเอง แล้วก็ในส่วนของแถบนิ้วนะครับ ที่มันจะขึ้นเยอะเนี่ย มันขึ้นอยู่กับประชากรบนโลกนะครับ บนโลกนี้นะครับ ประชากรไดโนเสาร์เนี่ย ถ้ายิ่งเยอะเนี่ย มันจะทำให้ตัวแถบนิ้วเนี่ยขึ้นเร็วขึ้นเรื่อยๆนะครับ มันจะเกี่ยวเนื่องกันนะครับ ก็คือตัวบ้านที่ผลิตผู้คนนะครับ มันจะผลิตเหมือนเป็นแถบนิ้วหรือเป็นการอวยพรนะครับของคนเนี่ยให้กับพระเจ้าอะไรอย่างงี้นะ แล้วก็ส่วนเราเนี่ยก็เอาตัวแถบนิ้วเนี่ยมาอัปเกรดตัวแครอทหรือสวนฟาร์มนะครับ ภาพคือเป็นภาพ3มิติน่ารักสดใสนะครับ แล้วก็เราสามารถใช้แครอทเนี่ยอาหารเนี่ยผู้ใช้แรงงานมาลงกับ ถ่านหินใน เหมืองแร่นี้ได้นะครับ หลังจากที่เราขุดเหมืองแร่ได้ เราก็เหมืองแร่เนี่ยมาทำการอัปเกรดอันนี้นะครับ หลังจากอัปเกรดนี้เสร็จแล้วเราก็จะได้เป็นเหมือนร้านอาหารนะครับ เราก็จะมาผลิตอันนี้ต่อนะครับ แล้วก็ต่อด้วยอันนี้ แล้วก็อันสุดท้ายก็เป็นโรงงานไฟฟ้านะครับ ก็เรียกว่าครบสเต็ปนะครับ หลังจากครบจากดวงดาวนี้นะครับ น่าจะมีดวงดาวอื่นนะ ผมคิดว่า แต่ก็ยังไม่รู้นะครับ เพราะว่าอยู่แค่ดวงดาวแรกอยู่นะ เอาเป็นว่าวันนี้นะครับ ก็ขอฝากไว้เกมสำหรับผู้สร้างนะครับ ใครอยากสร้างอะไรก็เข้ามาโดนเกมนี้กันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมกันทุกคนด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจ ส่วนเพื่อนคนไหนนะครับที่ชอบอย่าลืมบวก1กันนะครับเขาไม่รู้คอมเมนต์อะไรก็บวก1ไว้เลย ผมก็ได้รู้ว่าเพื่อนๆชอบแล้วเดี๋ยวผมไปกดหัวใจให้นะครับ บ๊ายบาย